7 สูตรผิวขาวได้ง่ายๆ ด้วยสมุนไพรใกล้ตัว 1. สูตรมะขามเปียก น้ำผึ้งและนมสด นำมะขามเปียก 1 กำมือ มาคั้นกับนมสด 1 แก้ว แล้วผสมน้ำผึ้งลงไปอีกประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ ขยำให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นให้นำส่วนผสมที่ได้มาขัดผิวให้ทั่วทั้งตัว โดยให้ขัดวนๆอย่างเบามือ เมื่อขัดเสร็จแล้วให้พอกตัวทิ้งไว้อีกประมาณ 15-20 นาที แล้วค่อยล้างออกให้สะอาด สูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ผิวของคุณจะค่อยๆกระจ่างใส และขาวเนียนนุ่มขึ้นอย่างเป็นธรรมชาติ 2. สูตรขมิ้น นำขมิ้นสดไปขูดหรือบดให้เป็นเนื้อละเอียด จากนั้นให้นำมาขัดผิวและพอกทิ้งไว้ประมาณ 15-20 นาที สูตรนี้สามารถทำได้บ่อยๆ เท่าที่ต้องการ จะช่วยทำให้ผิวพรรณขาวผ่องและดูสดใสมีน้ำมีนวล 3. สูตรขมิ้น น้ำผึ้งและน้ำมะนาว นำผงขมิ้นประมาณ 3 ช้อนโต๊ะ มาผสมให้เข้ากับน้ำผึ้ง 2 ช้อนโต๊ะ และน้ำมะนาว 2 ช้อนโต๊ะ คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นให้นำมาขัดผิวให้ทั่วตัว พร้อมกับพอกทิ้งไว้ประมาณ 30 นาที แล้วค่อยล้างออกให้สะอาด ทำสัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง ผิวจะขาวเปล่งปลั่งขึ้น 4. สูตรน้ำมะนาว นำมะนาวสดๆ มาผ่าครึ่ง จะกี่ลูกก็ได้ ขึ้นอยู่กับพื้นที่ขนาดตัวของแต่ละคน เมื่อผ่าครึ่งแล้ว ให้บีบน้ำมะนาวใส่ถ้วย จากนั้นให้นำเปลือกมะนาวด้านในไปชุบกับน้ำมะนาวที่บีบไว้ แล้วนำมาขัดผิว เสร็จแล้วให้ล้างออกให้สะอาด ผิวของคุณจะขาวขึ้น เพราะน้ำมะนาวมีกรดอ่อนๆ สามารถขัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออก ซึ่งสูตรนี้ทำเพียงแค่สัปดาห์ละ 1 ครั้งก็พอค่ะ 5. สูตรแตงกวา นำแตงกวามาปอกเปลือกออก จากนั้นนำไปปั่น คั้นเอาเฉพาะเนื้อแตงกวานำไปแช่เย็นไว้สักพัก จากนั้นให้นำมาขัดผิวให้ทั่วตัว พอกทิ้งไว้ประมาณ 30-40 นาที แล้วล้างออกให้สะอาด สำหรับสูตรนี้สามารถทำได้สัปดาห์ละ 2-3 ครั้ง ผิวของคุณจะขาวและเนียนนุ่มขึ้น ที่สำคัญผิวจะไม่แห้งกร้านอีกด้วย 6. สูตรว่านนางคำ ขมิ้น ว่านไพล และดินสอพอง นำว่านนางคำ ขมิ้น และว่านไพล มาหั่นเป็นชิ้นบางๆ ตากแดดให้แห้ง แล้วนำมาบดให้ละเอียด เมื่อจะขัดตัว ให้นำดินสอพองมาละลายน้ำ และใส่ส่วนผสมที่บดไว้ลงไปทั้งหมด คนให้เป็นเนื้อเดียวกัน จากนั้นให้นำมาขัดตัว และพอกทิ้งไว้ประมาณ 20 นาที แล้วล้างออก สูตรนี้ทำเพียงสัปดาห์ละ1ครั้งก็พอ จะช่วยให้ผิวพรรณขาวสดใส และเนียนนุ่มขึ้นได้ 7. สูตรมะกรูด น้ำผึ้ง และนมสด นำมะกรูด1ลูกมาผ่าครึ่ง คั้นเอาแต่น้ำ จากนั้นให้นำน้ำมะกรูดมาผสมกับนมสด1แก้ว และน้ำผึ้ง2ช้อนโต๊ะ คนให้เข้ากัน แล้วนำมาขัดผิวให้ทั่วตัว เสร็จแล้วให้พอกทิ้งไว้อีกประมาณ 30 นาที แล้วล้างออก สูตรนี้ทำได้สัปดาห์ละ 1-2 ครั้ง จะช่วยผลัดเซลล์ผิวที่เสื่อมสภาพและหมองคล้ำให้หลุดออก เผยให้เห็นผิวขาวกระจ่างใส และผิวที่หยาบกร้านก็จะเนียนนุ่มขึ้นด้วย